เบิ้งสิเอาจะคลิปก็สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ
ฮัลโหล
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะคะ ใกล้จะกลับบ้านแล้วก็มาอัปเดตอีกรอบจ้า
น้องเบิ่งบรรยากาศพี่หวังเบิ่งบรรยากาศเลย
จ้าจ้าบรรยากาศงานพระธาตุพนมช่วงนี้นะจ๊ะ
เจ๊มาโปรโมทหนูด้วย
จ้า เออเออนี่ก็มีหมอนวดนะ อยู่ข้างๆบูธกันก็มีแต่พวกเรากันเองที่มาอยู่นี้เนี่ยหมอนวดก็ วันนี้มาแต่เช้าก็ได้ลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา
มาเลยนะคะ อยากสบายมาเลยนะคะ
จ้าจ้า
มีหมอเดี๋ยวหมอมาเพิ่มอีก
นั่นแหละ นั่นแหละบอกเบอร์โทรมาเลยสงสัยถ้าลูกค้าสนใจ
จ้ะ ศูนย์แปดสี่เก้าสองแปดหกสองห้าหนึ่งหมอพูน
จ้า โอเค
อยู่บ้านนาทอนนะคะ
จ้านวดดีมากเลย
โทรตามได้ค่ะเขตธาตุพนมมา
แม่หวังก็นวดอยู่จ้า
เขตธาตุพนมมานวดที่บ้าน
นี่นะคะ อัปเดต อัปเดตตอนเช้า ก็จะประมาณนี้ค่ะ
มามามายายอ้วนยังรออยู่นะคะยายอ้วนยังรออยู่มาเลยนะคะ
จ้า
ว่าไงคะคุณหนิง โอ้อีกวันเดียวรออุปคุตกัน
เป็นผ้ามัดหมี่ค่ะย้อมครามค่ะทอมือไม่ใช่ผ้า
ย้อมคามมัดหมี่ลาย
หลังอุปคุตเรามาเลย
ลายเอกลักษณ์ของนครพนม ไหลเรือไฟ
มันจะเป็นผ้า
ลายพระธาตุพนม
เออเอาผืนหนึ่งก็ตัดให้ได้
อุปคุตก็มาค่ะ อุปคุตเรามาเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครเอาค่ะ
ค่ะ
ว่าข่อยเฮ็ดงานเนาะข่อยขายแต่เสาร์อาทิตย์
ค่ะผ้าถุงผืนหนึ่งจะสองเมตรนี่มันมีสี่เมตรเอาไปตัดชุดได้เลย
โอ้ยสมัครเรียนเรียนเรียนคักแค่
ค่ะ อันนี้เป็นลาย
สวยนะคะคุณหนิง
โอ้ข่อยสวยอยู่แล้วสวยทุกวัน
โอ้โห
อ๋อไอ้นั่นเป็นลาย
โอ้ ย
ลายพระเรา
นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆของงานนมัสการพระธาตุพนมที่ผ่านมาแล้ว แต่พวกเรายังอยู่จ้า
หลังงาน
ยังอยู่หลังงานยังอยู่รอแห่
ค่ะอาจจะ
ส่ง
นี่
พระอุปคุตกลับบ้าน
ขาวนะมันไม่ เราจะลงดาวเรืองก่อน
ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องแม่หวังสิริหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ